ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเป็นพระปิดตารุ่นแรกของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2513 จะมีทั้งเนื้อเกสรเนื้อใบลานและเนื้อลาย นี่จะเป็นด้านหน้าขององค์พระครับ ด้านหลังนะครับ